สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในคลิปเปิดกาชาเกียร์ collabo Doctor Stone นั่นเองนะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับผมก็เป็น ไอ ดี ของคุณจักรพัฒน์นะครับเขาส่งมาให้ผมเปิดกาชาเกียร์โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งกาชาเกียร์ที่ผมจะเปิดเนี่ยก็ ruby อยู่จำนวนทั้งหมด หกพัน ruby นะครับผมก็เปิดได้ทั้งหมด สามสิบ รอบนะ ซึ่งก็มาดูกันนะครับว่า ไอ ดี ของคุณจักรพัฒน์เนี่ยแล้วก็มือของผมเนี่ย <laughs> มันจะ ดวงผมมันจะดีหรือเปล่านะครับ ซึ่ง เอาจริงถ้าเปิดให้เขาแล้วมันเกลือนะผมก็ รู้สึกผิดนะครับเพราะว่า อ่ามันแบบถ้าเป็น ไอ ดี ตัวเองเนี่ยแล้วมันเกลือมันก็แค่ผมคนเดียวใช่ไหมที่รับความเสี่ยงนะครับแต่ นี่มันไม่ใช่ ไอ ดี ของผมนะครับแล้วก็เขาฝากเปิดนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเกลือหรือเปล่าถ้าเกลือก็ ขอโทษล่วงหน้าไว้ก่อนเลยละกันนะครับ โอเค มาดูตู้กาชากันดีกว่านะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนิดๆของวันที่สามสิบเอ็ดนะ ตู้กาชาเพิ่มเรทก็มาแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแยกตู้นะครับเกมก็ คุณก็รู้ว่านี่คือเกมอะไรนะครับ Ranger ก็แยกตู้นะเป็นเซนคูกับเกนแล้วก็เป็นเซโนกับอ่าสแตนลีนะครับก็เลือกเปิดกันได้นะสำหรับคนที่จะเปิดนะ โอเคสำหรับตู้เกียร์นะครับผมจะเลือกเปิดเป็นตู้นี้นะครับถุงเครื่องมือของเซนคูแล้วก็ ปืนของสแตนลีนั่นเองนะครับก็มาดูกันนะครับว่า หกพัน รูบี้เนี่ยผมจะเปิดได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็ไปกันเลยครับสำหรับรอบแรกนะซึ่ง ก็นั่นแหละนะครับมาดูกันนะว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ ถ้าเกลือนี่ผม รู้สึกผิดจริงๆนะ <laughs> โอเค รอบแรกครับมาดูกันนะครับว่าจะ ได้อะไรบ้างนะครับรอบแรกก็เป็นถุงมือฟินิกส์นะครับ คาถามนต์ดำ ค้อนแห่งความมืดครับ หน้ากากหุ่นยนต์กุญแจกามเทพ เข็มกัดราชินีนะครับ โอเค รอบที่สองครับ ผมก็ไม่อยากให้เกลือหรอกนะก็อย่างน้อยก็ขอเกียร์โดน เยอะๆก็ยังดีนะครับ โค้ดผู้บัญชาการครับต่างหูผีเสื้อ โค้ดติดทองเข็มกัดมาอีกแล้วคาถาครับ ถุงมือ โอ้โห เอาไงดีครับเนี่ย ผมว่า ลางไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะครับเปิดมาสี่ร้อยแรกนะ เกาะครับ คำไล รองเท้า เสื้อโค้ท โอ้โห อ๋อ ไม่อยากเปิดต่อเลยนะครับ รอบที่สามหรือรอบที่สี่ รอบที่สี่แล้วนะครับ เหรียญฮีโร่โอ โอ โอ้ย อ่า นะครับ ไม่มีคำจะพูดนะ อย่างน้อยก็ขอเกียร์โดนหน่อยก็ได้เพื่อน ถ้ามันเกลือแล้วมันรู้สึกแย่จริงๆนะครับ ตอนแรกผมก็ คิดอยู่นะว่าจะรับมาเปิดดีไหม เพราะว่า อ่า รับความเสี่ยงไม่ไหวนะครับ โอเคลองเปลี่ยนตู้ดูสักรอบนึงแล้วกันนะครับ เราลงเตรียมค่าทองด้วยนะ สี่ห้า โอ้โห ไม่ไหวจริง พันบี้ผ่านไปนะครับ อันนี้พันสองแล้วนะ แส้สายฟ้ากระเป๋า โอ้โห โอ้เพื่อน ไม่เปิดแล้วได้ไหม เกินไปนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านไป หนึ่งพันสองร้อย บี้แล้วนะ เดี๋ยวอีกกี่รอบการันตีแล้ว อีกเจ็ดรอบนะครับ โอ้โห ผมไม่อยากเปิดแล้วอะ มันรู้สึกแย่นะครับ เดี๋ยวเปิดอีกสัก รอบสองรอบ เดี๋ยวถ้ามันยังเกลืออยู่เดี๋ยวลองรีเกมดูนะ โอ้โห ถ้าห้าดาวล้วนนี่รีเลยนะ โอ้โหเกิน ไม่มีเกียร์เจ็ดมาเลยนะครับ อีกสักรอบสองรอบนะ ถ้าเกลืออยู่เดี๋ยวลองรีเกมดูนะครับ โอ้ผมว่าแย่แล้วนะ โอ้มัน โอ้หมุนนานด้วย โอ้โห สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค อีกสักรอบนะครับ ถ้าเกลือนะ ผมขอรีเกมนะครับ สาม สี่ ห้า โอ้โห เอาจริง เอาจริงเหรอ แบบนี้เอาจริงเหรอ ขอรีเกมแป๊บนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาสุ่มกันต่อแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็ผมทำการรีเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็หวังว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะครับ ผ่านไป หนึ่งพันแปดร้อย บี้แล้วมันยังไม่มาสักชิ้นเลยนะครับสำหรับเกียร์เจ็ดดาวหรือแปดดาวนะ มันอาจจะเป็นที่มือผมเองแหละ คือแบบ โอ้โห เศร้านะครับ ค้อน ปืน ถุงมือ แส้ บูมแมลง โอ้โห เขาเปิดอยู่แล้วสองรอบใช่ไหม อีกสามรอบได้กล่องการันตีแล้วนะครับ โอเค โอ้ ขอเกียร์เจ็ดดาวหน่อยก็ได้ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ไม่มีคำจะพูดเลยนะครับผมเอาจริงอะ ถ้าการันตีได้หกดาวนี่แบบ อ่าอีกหนึ่งรอบครับ ใจผมก็อยากให้เปิดได้แหละ ไอ้ใครก็ตามนะครับ แต่มันเกินไป เอาจริงนะ คือแบบโคลาโบนี้มัน มันไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับแล้วก็ Ranger ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแล้วก็เกลือมากนะครับ มันเกินไปอ่ะ สี่ห้าหก โอ้โหต้องไปลุ้นกล่องการันตีแล้วแหละ รู้สึกแย่นะครับ โอเคกล่องกระโดดห้าครั้งนะครับผมจะกดนะ สอง สาม สี่ ห้าไป เออก็ยังดีครับผมเป็นเกียร์แปดดาวนะ ถ้าได้เกียร์หกดาวนี่งอมแตกเลยนะครับผมบอกเลย โอเค สุ่มกันต่อครับอีก สิบครั้ง ใช่ไหมอีกสิบครั้งได้กล่องการันตีนะครับ สี่ โอ้โห มันไม่มีจริงๆอ่ะ หมุนนานด้วยนะครับหัวจะปวดเลยหัวจะระเบิดนะครับ ขอเกียร์โดนสักชิ้นก็ได้นะเพื่อน มันจะเกินเกิน รู้สึกแย่นะครับแบบเนี้ย หนึ่งสองสามสี่โอ้โหเปิดธรรมดามันไม่ออกเลยอ่ะ อ่าลองลองสลับตู้ดูไหมสลับตู้ดูแล้วกันนะครับ เปิดสลับตู้นี้สักสองรอบแล้วกันนะ สามสี่โอ้โห เมดูซ่านะครับ โอ้เกินไป อันนี้เกินไปจริง หนึ่งสองสามเมดูซ่าอีกแล้วสี่ห้า โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่า ผม ขอขอลองเปิดกบเช็คดวงสักนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็ได้อยู่ ก็กบดำก็สองตัวอยู่นะ โอเค อีกสองรอบเดี๋ยวผมจะไปเช็คกล่องการันตีนะ หนึ่ง สอง โอ้ สวยครับ อย่างน้อยก็ เขาก็ได้อัพธาตุแสงหนึ่งชิ้นนะครับ โอ้ มัน โอ้ เปิดไปทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ สามพันกว่า มาชิ้นหนึ่ง โอเค อย่างน้อยก็ได้อยู่ครับ ขอไปเช็คกล่องการันตีก่อนนะ โอ้ มันเปิดไปทั้งหมด สามพันแปดร้อย นะครับ ได้จากตู้แค่ชิ้นเดียวเองนะ อ่า มันก็ยังไม่น่าพอใจสำหรับผมอ่ะ มันเกินไปนะครับ สามพันแปดร้อย ได้ แค่ชิ้นเดียวอ่ะ อย่างน้อยเกียร์เจ็ดมันต้องออกบ้างนะครับ อีกสี่รอบการันตีนะครับ กล่องที่สอง อ่า ไปกันต่อครับ สี่รอบการันตีสองแล้วนะ Let's go ครับผม รอบแรก เมดูซ่า สี่ ห้า หก เกียร์หกดาวออกเยอะอยู่นะ ความเร็วเคลื่อนที่สร้าง มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ รอบที่สองครับ ขอเกียร์โดนหน่อย เกียร์โดน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห มา มาเป็นปืนนะครับ แต่เป็นปืน Planet Sniper นะครับ รอบที่สามครับ ก่อนกล่องการันตีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเกียร์โดนไม่มาจริงนะ อ่า โอเค ไปกันต่อครับ รอบนี้เพื่อกล่องการันตีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมดูซ่ามาเยอะจริงนะครับ โอเคครับ กล่องการันตีที่สอง หรือว่ากล่องการันตีห้าพันนะครับ ป่ะ กล่องนี้ผมจะให้กระโดดแปดครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ครั้งที่แปดครับ ไป เบ๊ะ โอเค ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ดีกว่าออกเกียร์หกดาวนะ เอาจริงๆอ่ะ โอเคครับ พันสี่รูบี้สุดท้ายขอเกียร์โดนสักชิ้นได้ไหม ตอนนี้ไม่มีกล่องการันตีให้ลุ้นแล้วนะครับ เหลือแค่กล่องเลือกเกียร์นะ เดี๋ยวเขาก็คงจะเก็บให้ครบ เจ็ดพัน เองนะครับ โอ้โห เกียร์โดนไม่มาจริงดิ อ่า เรียกปืนมาหน่อยเพื่อน ขอปืนหน่อยพันบี้สุดท้าย ขอปืนหน่อย นะ ปืนหรือกรงเล็บก็ได้ หลุด พันบี้สุดท้าย ผมจะ เปิดสลับตู้กันนะครับ เกียร์โดนไม่มาเลยจริงดิ มันเกินไปนะครับ สาม โอเคก็ยังดีนะครับ ก็ยังดี ได้คอเลียวนาดนะ เป็นเกียร์เลียวนาดที่ ค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค ก็ยังโอเคครับ อ่า ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ แต่ว่าเกียร์โดนยังไม่มาเลยจริงดิ เกียร์เจ็ดดาวนะเฮ้ย ออกง่ายๆหน่อยเพื่อน สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค สี่ร้อยรูบี้สุดท้ายผมจะเปิดตู้ล่างเลยนะ อย่างน้อย ขอโดนสักชิ้น ได้ ไหม เพื่อน โอเค รอบสุดท้ายครับ เอ่อ น่าผิดหวังพอสมควรนะ สำหรับผมนะ มันรู้สึกแย่นะครับ เปิดให้เขาแล้วมันเกลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห ผมขอไปดูเรทเกียร์เจ็ดดาวหน่อยเหอะ เจ็ดดาว สองเปอร์เซ็นต์ ปืนสแตนลีย์ หนึ่งจุดสองห้า เพื่อน อ่า ถือว่า เจ็บพอสมควรนะครับ สำหรับ หกพัน รูบี้ของเขานะ อ่า ทำไงดีอ่ะ ก็ ขอโทษไว้ก่อนเลยละกันนะครับ สำหรับ คุณจักรพัฒน์นะครับ ก็ มือผมมันเกลือนะครับผม ก็สรุปนะครับ เปิดไปทั้งหมด หกพัน รูบี้นะครับ รวมกล่องการันตีนะ ก็ช่องหน้าได้มาเป็นคอนลีโอนาร์ดสุดแกร่งนะครับ หนึ่งชิ้นนะ แล้วก็ช่องกลางได้มาเป็นหมวกของริวซุยนะครับ เป็นกล่องการันตี ชิ้นนี้ได้จากกล่องการันตีนะครับ แล้วก็ หูฟังก็ได้จากกล่องการันตีนะครับ แล้วก็สุ่มได้เป็นเครื่องมือของเซนคูนะครับ เป็นอัพธาตุนะ แล้วก็หมวกลีโอนาร์ดนะครับ อ่า แล้วก็ได้มาทั้งหมดรวมกล่องการันตีนะ ก็จะเป็นทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ หกพัน รูบี้สำหรับผม มันยังดีได้มากกว่านี้ แต่ว่า ดวงผมมัน ซวยนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับ ก็ขอโทษไว้ก่อนเลยละกันนะครับ ที่ทำได้ไม่ตามเป้าหมายนะ ก็ งอมแตกนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเลยละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละครับผม สวัสดีครับ